ว้าวตายซะไอ้ก๊อกน่าเกลียดน่ากลัว ว้าวฮ่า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  ว้าวพักเกมแบบ โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยครับอยู่กับผมโตอี้ในช่องโตอี้ Channel นี้คือการ พูดย้อนหลังเหมือนกับคลิปที่แล้วอ๋อเอาระเบิดลงมาอีกปิ้วปิ้ว และถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ไม่เป็นไรผมเปิดพัดลมอยู่ วีวีวีเออใช้บัตรตรงนี้เป็นอะไรไม่เหมือนอะไรแล้วสร้างมนุษย์เพิ่มดีกว่า อืม เพิ่มเพิ่มเพิ่ม อืม อืมระเบิดปราเมโนอะไรนี่แหละอาจารย์ปิ้วปิ้วปิ้วตู้ อาจารย์ที่ผมทำแบบนี้เพราะคิดว่ามันจะหยุดเวลา แล้วมันจะไม่ตาย แต่ผลกระผมไม่มีหายไปหมดเลยถ้าคนที่สีเป็นต่อก็เป็นไรเพราะว่าเขาก็เป็นต่อดี เอาสร้างกลมมากลมหนึ่ง ควายควายควายกระทิงกระทิงกระทิงไม่ปิดกระทิง ระเบิด ตุ่ม โอ้โอ้แหลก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  อืม สร้างมนุษย์สร้างมนุษย์ สร้างมนุษย์สร้างมนุษย์ อืมระเบิดระเบิดตุ้มตุ้มเอาระเบิดเลยเหรออ๋อลืมไปตอนนั้นมันร้อน โดยเอาระเบิดอีกรอบ ผ้าก่อน ปิ้ว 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 กระพงกระแพงพังหมดแล้ว ลดอุณหภูมิแป๊บ กลายเป็นก้อนกรวด ทีมทีทีมทีโต๊ะเอาไอ้ยาเมื่อกี้มันมีอยู่นิดนึงลืมไปกบอาคารนี้กบไม่ ครบเลย อืม ทีมทีทีมที ทีมทีทีมที ทีมทีเหมือนเลือดคนเลยอันนี้อะไรอ่ะ ตัวจุดระเบิดนั้นผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันไว้ทำอะไร เฮ้ยพวกสี่หนึ่งเลย แล้วก็ ไม่อะไร ดูดหัวหน้าทุกคนมาไว้ตรงนี้แล้วก็ดูดคนพวกนี้ วางไว้ตรงนั้นดีกว่า อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยสำคัญมากไม่ต้องพูดแล้วกัน อ๋อเดี๋ยวนะทำไมถึงคิงของอันจากสีขาวทำไมถึงไม่มาด้วยกับสีดำเอ้ยเดี๋ยวสีสีม่วงสีม่วง เฮ้ย ถึงเวลาตายแล้วพวกมึง อืมเช็คก่อนว่ายังมีภาษากรโลกไหม โอเค เอ๊ะเปิดหมดเกมเล่นเกมต่อ ระเบิดเวลาอ้า พูดพูดช้าไปอ่า ลาลา โอเคเดี๋ยว เอ่อ อ่าเออ ประชากรโลก ไฟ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 ตุ้ม ตุ้ม ระเบิด normal ระเบิด เยอรมันนี่บุ้ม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  สร้างสร้างบ่อน้ำแห่งใหม่ วางวางวาง ปุ้มระเบิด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 ฉันรักฉันรักระเบิด I am ระเบิด I am รักระเบิด อืม ตุ้ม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  เออเดิม ตุ้มตุ้มระเบิดปรมาณู เดี๋ยว วางระเบิดวางระเบิดฉันจะไม่ให้มีแผ่นดินเหลืออยู่ที่นี่ต่อไปว้าฮ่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 า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือการทำลายล้างโลกแบบสมบูรณ์แบบก็ตั้งชื่อเกมแบบนี้แหละ และก็ตั้งชื่อเกมว่า WorldBoxGood Simulator อย่าลืมชื่อเกมด้วย อืม แม่เหล็กดูดคน อืม โอ้แสงมาจากพระเจ้า ไม่เหลือมนุษย์สักคนหนึ่งเลยตัวอะไรเนี่ยนะ ตัวอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก แม่อะไรเนี่ย แผ่นดินสะเทือนแผ่นดิน แผ่นดิน เอออันนี้มาแล้ว อ้าย Human แผ่นดินสะเทือน ยี่ สร้างมนุษย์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  I love มนุษย์ the best บ้าเต็มตายหมดเลย มนุษย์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  มนุษย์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  มัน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  มาจากความโลก โอเคคนตาย ดูคนตายสิพี่น้อง ระเบิดระเบิดเต็มที่เลยครับพี่น้อง ตุ้ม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 โอเคงั้น แป๊บนึงนะ โอเคมาต่อกันเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ย่าเรียกโอเคบูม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  เหี้ยมันไม่เล่นกันเลยกูทำ ระเบิดระเบิดระเบิดมาระเบิดระเบิดระเบิดโอลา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  โอลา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  มันจะไม่ตายเหรอ เดี๋ยว
มึงไล่ไอ้กรออกไปอ่ะ กูก็กลัวอยู่ครับพี่น้องครับมึงจะบิ้วกูสิ
ตูม ตายหาหมดเลย
คนนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับพี่น้องครับ ได้แต่นอนจ้องหน้าเมียคิดในใจว่าถ้าเกิดว่ากูโดนไล่ออกจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
ซื้อข้าวให้ลูกให้เมียกินเนี่ย แล้วเมียกูเนี่ย มันจะกินลูกกูไหมครับพี่น้องครับ
ไป เล็กนิดนึง
เป็นประกาศกินลูกตัวเองไอ้บ้า
ดี
ก็นั่นแหละแต่ว่า ถ้าออกไปจริงๆเมื่อกี้กูจะเสียใจอยู่อย่างนึงพี่น้องครับ
ตุ้ม
อีนุชทำไมตอนกอดเมื่อกี้เนี่ยมึงไม่ให้ชิดๆหน่อยวะพี่น้องครับ
เหลือหัวพี่หม่งนมหนู
เอาคนนานกว่างตุ้มตุ้ม สวีทแช่แข็ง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 ไม่ใช่ น้ำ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 ทำโลกนี้มีแต่น้ำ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 
ฉันขึ้นไปคุยกับเขา ความจริงฉันไม่อยากทำแบบนี้เลยนะโอ๊ตเพราะฉันไม่คิดว่าแกผิด
ระเบิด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 เบิดเบิดเบิด ระเบิดระเบิดระเบิดเบิดระเบิดเบิดเบิด ระเบิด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  ตอน ตอน ตอนตอนเล่นจริงนี่นานนานนะพอพอตัดต่อคลิปแป๊บเดียวเองเหรอ
ไม่จริงหรอกกูล้อเล่น
ไม่จริงหรอกกูล้อเล่น เออพูดนะ L H
ตกใจทำไมมันเย้ากันเล่นไง
ระเบิดระเบิดระเบิด
พี่น้องครับ เมื่อกี้เนี่ยผมเสียใจมาก ภาพเมียกำลังกินขาลูกนี่ลอยมา
ระเบิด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 อีกฝั่งหนึ่งระเบิดอีกอันหนึ่ง ตู้ม อ่ะ อ่ะ เย้ พลังงานแบตเตอรี่หมดอ้าว นี่แค่นี้แหละ บาย